อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนค่ำๆเลยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะฮะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้เก่งต่อนะฮะในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากชุดสามตัวตรงโต๊ดแอดหนุ่มทำเพื่อวงการหลายคนก็คอมเมนต์ขอเข้ามาชุดนี้เยอะมากทีเดียวเนาะก็จะมาลงให้จัดให้ตามผมขอนะฮะ อ่าชุดสองตัวบนล่างแอดหนุ่มเหนือนะครับหลักร้อยบนแอดชายกูรแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขดับขาดล่างลิขิตฟ้าด้วยนะครับและก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะอ่ะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลชุดเต็มล่างแอดเก้เนาะอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาไม่เข้าทั้งหลักสิบไม่เข้าทั้งชุดเต็มบนและชุดเต็มล่างเลยอ่าในงวดหน้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขเต็มล่างเก้าชุดเหมือนเดิมเนาะมีเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามสอง สามศูนย์ สามหนึ่งนะฮะเก้าตัวเก้าหางด้วยกันในงวดนี้ใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าได้เลยนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเก้ชุดเต็มล่างด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากชุดล่างตรงๆห้าสิบสี่ชุดนะฮะของแอดนางฟ้าพารวยเก้าสูตรนะครับอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาไปเข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างก็ถือว่าให้ผิดเนาะอ่ะในงวดหน้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะจะมีชุดเต็มล่างตรงๆเนาะทั้งหมดห้าสิบสี่ชุดเหมือนเดิมตั้งแต่สามสิบห้าจนถึงห้าสิบให้มาตามนี้สมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากล่างตรงๆห้าสิบสี่ชุดแอดนางฟ้าพารวยเก้าสูตรด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขดับล่างตรงๆอาจารย์ธนกรเนาะซึ่งนะครับอาจารย์ท่านนี้ผิดมาแล้วสามงวดติดๆนะฮะในงวดหน้าจะไปต่อหรือไม่นะฮะต้องรอลุ้นกันนะฮะในงวดหน้าถ้าไม่ไปต่อเนาะแอดก็จะตัดไปเลยนะฮะเป็นเลขดับที่ไม่น่าเชื่อถือเนาะแต่ในงวดนี้ก็มีบางท่านที่ขอเข้ามาก็จะมาจัดให้นะฮะซึ่งในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะจะมีเลขดับล่างทั้งหมดสามสิบชุดยังคงเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่หนึ่งสองจนถึงแปดหกล่างตรงๆเท่านั้นนะฮะใครที่ติดตามของเลขดับล่างอาจารย์ธนากรมาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธนกรด้วยนะฮะให้มาทั้งหมดห้าสิบแปดงวดเนาะหลุดสามงวดนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลของเลขวิ่งล่างมาหนึ่งตัวแอดระเดชนะฮะงวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านนี้ให้เข้าหรือเปล่าเนาะนะครับในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันนะครับก็จะมีเลขวิ่งล่างหนึ่งและสองนะครับในงวดนี้สองตัวนะครับแล้วก็เลขเด่นล่างชุดจับคู่เนาะมีหนึ่งห้านะฮะสองเจ็ดและสามเก้า สามหางสามชุดเน้นๆล่างในงวดนี้นะฮะใครที่ชอบก็มาซิปเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดระเด่นด้วยนะครับและข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขเด่นแชมป์บนเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าเลข เด่นบนจะเป็นหกนะฮะบนก็ออกแปดหกหนึ่งในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นบนห้าและเจ็ด สองตัวมาหนึ่งตัวในงวดนี้นะฮะใครที่ชอบของแชมป์บนมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแชมป์บนด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขวิ่งบนล่างแอดเมไรเนาะอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเลขวิ่งบนหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าเลขวิ่งล่างหนึ่งเช่นกันนะครับในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขวิ่งบนสูตรที่หนึ่งให้มาที่ สองและสามนะฮะสูตรที่สองก็ให้มาที่ หกและเก้านะฮะหมายความว่าในงวดนี้จะมีเลขเด่นบนล่างหรือว่าเลขวิ่งบนล่างจะมีสอง สาม หกและเก้า สี่ตัวด้วยกันในงวดนี้เป็นเลขเด่นบนล่างทั้งสองสูตรนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างแอดเมไรด้วยนะครับและข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขประมูลกองสลากแอดหนุ่มเจาะเลขดับนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาก็หลังจากที่ให้เข้ามาต่อเนื่องสิบกว่างวดเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาก็สะดุดหินล้มหลุดนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อเนาะก็จะมีเลขวิ่งบนล่างไปที่ แปด และ เก้า ในงวดนี้นะครับอ่าใครที่ติดตามของเลขวิ่งประมูลแอดหนุ่มเชียงใหม่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขเด่นบนเด็กดงนะฮะก็มีบางท่านที่คอมเมนต์ขอเข้ามาก็จะมาจัดให้นะฮะซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าแปดหลักร้อยของสามตัวบนในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นบนสามตัวศูนย์ สามและหก ศูนย์ สาม และหกในงวดนี้ใครที่ถามหาก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลเลขเด่นบนเด็กดงด้วยนะครับและข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขดับหลักหน่วยบนสายแข็งนักรบอิสระเนาะอาจารย์ท่านนี้ก็ดับเอาอยู่มาหลายงวดยาวยาวเหยียดเลยเนาะก็ดูจากสถิติมาแล้วเนี่ยนะฮะถือว่าดับเอาอยู่มาหลายงวดเหมือนกันเนาะในงวดที่ผ่านมาดับหลักหน่วยบนจะเป็นเจ็ดนะฮะบนออกแปดหกหนึ่งถือว่าผ่านเนาะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเนาะเฉพาะหลักหน่วยบนเท่านั้น สี่ตัวเดียวในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของเลขดับหลักหน่วยบน นักรบอิสระมาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับและข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขดับสิบหน่วยบนป้าแมวเนาะซึ่งป้าแมวนี้นะฮะงวดที่ผ่านมาเลขดับดอกแก้วถือว่าให้หลุดเนาะส่วนเลขดับหลักสิบบนรักแรกพบและเลขดับหน่วยบนดอกชบาถือว่าให้ผ่านเนาะไม่ผ่านเฉพาะเลขดับสิบบนดอกแก้วเท่านั้นนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยเนาะซึ่งในงวดใหม่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขดับอ่ามีเลขดับสิบบนรักแรกพบมาที่แปดตัวเดียวนะฮะและเลขดับหลักสิบบนดอกแก้วให้มาที่เก้าตัวเดียวเช่นกันและใบนี้เป็นข้อมูลเลขดับหลักหน่วยบนดอกชบาเนาะให้มาที่ดับหน่วยบนสองนะฮะใครที่ติดตามของเลขดับสิบหน่วยบน รักแรกพบดอกแก้วและดอกชบามาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากป้าแมวด้วยนะครับเจ้าของข้อมูลเนาะ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากชุดสองตัวบนล่างหนุ่มเหนือนะฮะขั้นเทพเนาะซึ่งอาจารย์ท่านนี้แอดไม่ทราบว่าให้เข้ามากี่งวดแล้วแต่จะย้อนหลังให้สองงวดเท่านั้นเนาะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะในงวดนั้นให้เข้าสี่ห้า สองตัวล่างตรงๆนะฮะและในงวดล่าสุดนี้วันที่สิบหกมิถุนายน สองห้าหกสี่ เข้า หกหนึ่ง สองตัวบนตรงๆและเข้า หนึ่งเจ็ด สองตัวล่างตรงๆเหมือนกันนะฮะอ่าในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลข ชุดสองตัวบนล่างอ่ามีหกชุดเนาะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้า สามหนึ่ง สามห้า และสามเก้าอัดหนักไปที่สี่หนึ่งชุดเดียวเน้นๆในงวดนี้ แล้วก็จะมีชุดสามตัวบนสามชุดมี เก้าสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง และ เก้าสามหนึ่ง สามหางด้วยกันใครที่ติดตามของ หนุ่มเหนือก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มเหนือด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากชุดเต็มสองตัวล่างแบบรูปแบบกระดาษเนาะของอาจารย์แอดทิวานะฮะซึ่งแอดทิวานี้ก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะเป็นข้อความเนาะอ่าในวันนี้ในคลิปนี้นะฮะจะมาแบ่งปันให้เป็นรูปภาพแบบในกระดาษเนาะจะมี สามหก สามเก้า เจ็ดหก และ เจ็ดเก้า สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามของแอดทิวามาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดทิวาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขเด่นหลักร้อยบนแอดอินทรเทวนครอาจารย์ท่านนี้ให้เข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดหลักร้อยของสามตัวบนบนออกแปดหกหนึ่งในงวดหน้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นหลักร้อยบน แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า และหก เจ็ดหลักเจ็ดตัวด้วยกันในงวดนี้ใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอินทรเทวนครด้วยนะครับไปต่อเลยกับข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบน แอดชายกูรที่รู้จักกันนั่นเองนะฮะงวดที่ผ่านมาใบนี้ให้เข้าจริงๆเข้าแปดหลักร้อยของสามตัวบนและเข้าหกแถมไปเข้าหลักสิบบนด้วยนะครับในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นหลักร้อยบน ศูนย์ หนึ่ง และสอง สามหลักสามตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดชายกูรเลขเด่นหลักร้อยบนด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขดับลดต้นทุนดับล่างทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะฮะงวดที่ผ่านมาแอดบอกเลยว่าดับหนึ่งเอาไม่อยู่เลยนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อเนาะใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่นะฮะซึ่งในงวดใหม่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขดับล่างไปที่แปดตัวเดียวในงวดนี้เลขดับล่างแปดตัวเดียวในงวดนี้ถ้าชนเด่นนะฮะให้เลือกเด่นไว้เลยนะฮะไม่ต้องกังวลเนาะให้เลือกเด่นไว้เลยนะครับใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุนลิขิตฟ้ามาเซฟเอาไว้ตามต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากลิขิตฟ้าด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลที่หลายคนต้องการหรือว่าถามหากันเข้ามาเยอะมากๆเนาะเป็นเลขชุดสามตัวบนพร้อมเลขชุดสองตัวบนแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะฮะอาจารย์ท่านนี้หรือว่าแอดหนุ่มเนาะให้เข้าชุดสามตัวมาแล้วสองงวดติดๆนะฮะให้เข้ามาตั้งแต่งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะฮะในงวดนั้นเข้าเจ็ดสองเก้าชุดสามตัวโต๊ดบนบนออกเก้าเจ็ดสองเนาะในงวดนั้นนะฮะและในงวดล่าสุดนี้วันที่สิบหกเดือนหก สองห้าหกสี่ให้เข้าแปดหกหนึ่งชุดสามตัวบนตรงๆเลยเนาะและไม่พอนะฮะเข้าหกหนึ่ง สองตัวบนตรงๆด้วยเช่นกันนะฮะตามสูตรอาจารย์ก็เข้าหลักร้อยแปดด้วยเช่นกันนะฮะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีชุดสามตัวบนนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอ่าให้มาตามนี้เนาะมีเก้าสามสี่ เก้าสามห้า เก้าสามหก เก้าสามแปด เก้าห้าสี่ เก้าห้าห้า เก้าห้าหก เก้าห้าแปด เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหก และเก้าเจ็ดแปดเป็นชุดเลขเน้นสามตัวบนของอ่าแอดหนุ่มนะครับ และในงวดนี้นะฮะตามสูตรเลยให้มาที่หลักร้อยบนจะเป็นเก้านะฮะจับใส่เลยหลักร้อยเก้าในงวดนี้ชุดการก็จะมีเก้าศูนย์เจ็ดนะฮะเก้าเจ็ดสาม เก้าแปดสองนะฮะกันเบิ้ลให้มาที่เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าห้าและเก้าเก้าหกตัดชุดได้สองตัวบนเนาะมีสิบสองชุดสามสี่ สามห้า สามหก สามแปด ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกและเจ็ดแปดนะฮะชุดกันบนมีศูนย์เจ็ด เจ็ดสามและแปดสองนะฮะใครที่เป็น เอฟ ซี ของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าในงวดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการด้วยนะครับ